果てしなく広がる宇宙の彼方、どれだけの命。
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบว่าเรานะครับผม โฟร์ of Fun
Today Ranking
Ranking R R R
นี่คือภาษาสัตว์ประหลาดเลย ให้ตรงกับธีมเรื่องในวันนี้
ครับผม
วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับสิบอันดับสัตว์ประหลาดที่สุดเท่สุดงามเลย
สุดเท่ไม่พองามไม่พอแถมขนสวยด้วย
ครับผม ครับผม อะไรวะคนสวยอะไรมึง
<laughs>
อ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะฮะเราไปดูกันดีกว่าคุณมอส
ไป
อันดับที่สิบครับ ก็คือสัตว์ประหลาดวากิชิมของเราเองคุณมอส
โผล่มาในซีรีส์อุลตร้าแมนเอทบอกเลยว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาดที่สวยงามมากๆ
ครับผม
เห็นหางตรงข้างหลังไหม
ครับผม
มันเป็นสีส้มแล้วก็หงอนตรงข้างหลังอ่ะ
ครับผม
เป็นสีส้มเหมือนกันและใบหน้าเนี่ยมันเหมือนกับใส่เกราะเหล็กอยู่
อ่า มันเป็นการตัดของสีน้ำเงินเข้มกับสีส้มได้อย่างลงตัว
ตานี่ฟ้ามาเลยนะแล้วเขาเนี่ยฟันเหยินด้วย
มีแง่งออกมาด้วย
เขาเป็นเขาแรดนะ
ครับผม
ทำให้สัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดที่สวยและงดงามมากๆ
แล้วสังเกตเห็นว่าพวกซีรีส์ใหม่ๆเนี่ยก็จะเอาตัวเนี้ยมารีอยู่บ่อยครั้ง
เพราะว่ามันดังไง
ครับผม
ดังยังไง
ดังเพราะว่าเปิดลำโพงใส่ตัวขยายด้วย
แสบแก้วหูแล้วสมองไหลออกมา
มึงยังสมองไหลไม่เลิกใช่ไหม
<laughs>
อันดับที่เก้าฮะ ก็คือสัตว์ประหลาดกอลซ่าของเราเองคุณมอส
บอกให้เลยว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากๆ
คือเปิดมาตั้งแต่ตอนแรกของทีก้าเลย
โอ้โหแบบร้องนะ
มันร้องงี้จริงเหรอคุณมอส
คำรามไง
โอ้โห
มันออกมาแล้วมัน alert ไง
โอ้โห
แล้วมันออกมาบ่อยด้วย
ครับผม
ในอุลตร้าแมนทีก้าก็มี
อ่า
ไดนาก็มีแล้วในยุคใหม่เนี่ยยังออกมารีซ้ำอยู่เรื่อยๆเพราะว่ากอซ่าเนี่ยเขาสวยงามจริงๆ
ครับผม กิงกะก็เห็นอยู่เหมือนกัน มีเอกลักษณ์ตรงแผงคอไง ดีไซน์ที่น่าจะถูกใจใครหลายๆคน
เพราะมันร่ำด้วยไง
ครับผม
ร่ำยังไง
เพราะว่ากอซ่าเนี่ยไปยกเวทมา ตัวลำบึก
<laughs> ถือว่าต้องแข็งแรงหน่อยถึงจะปะทะกอซ่าได้
ครับผม อันดับที่เจ็ดของเรานะ
ครับผม
ก็คือไฮเปอร์เซตตอนของเราเอง
ไฮเปอร์เซตอนเนี่ยดัดแปลงมาจากเซตอนอีกทีหนึ่ง
เซตตอนที่ตัวอ้วนๆนะ
เออแบบหูตกนะ
นะ ครับผม
กลายเป็นร่างไฮเปอร์ที่แบบว่ามีเกราะหนามีปีกที่ทรงพลังแล้วก็พลังอันมหาศาลแล้วก็แข็งแกร่งมากๆด้วย
อ่า ครับผม ครับผม
ไอตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยแล้วก็ดีไซน์เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยว
ให้มันดูทันสมัยกับยุคปัจจุบันของเรา
ส่วนมือเขาเนี่ยจะไม่เป็นแบบว่าเป็นนิ้วมือทั่วไปละ
เขาจะเป็นยังไง
กลายเป็นแบบเป็นมีดเลยเอาไปเกี่ยวไส้ไหลสมองไหล
เมื่อไหร่เลือดจะไหลออกจากปากมึงที แต่ตอนนี้นี่คือผมรู้แล้วอะไรที่ไหลออกจากปากคุณมอส
<laughs> อะไรครับ
หมาออกจากปากคุณมอสเยอะเหลือเกิน
<laughs>
ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะสวยงามและโฉบเฉี่ยวด้วย อันดับที่เจ็ดของเราฮะก็คือโฮโลโบลอสของเรานั่นเองคุณมอส
บอกเลยว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดดีไซน์คล้ายๆกับเจ้าป่าหรือสิงโตเห่า
ครับผมเห่ายังไงคุณมอส อันนั้นมันขู่หรือเปล่า มันไม่ได้เห่านะฮะ
เออ
อันนี้มาจากเรื่องอุลตร้าแมนรูปเลย
สีมันฉูดฉาดมาก
ครับผม
ลักษณะคล้ายๆสิงโตไม่พอ
อ่า
รูปร่างลักษณะการไล่เลียงสีเนี่ยถือว่าอุจาตามากๆ
ทำไมต้องอุจจาตาด้วย มันทุเรศหรือไงอุจจาตาเนี่ย
เออ
คำอะไรของมึงเนี่ยก็สวยงามอีกแบบหนึ่งอันดับที่หกของเราฮะก็คือสัตว์ประหลาดกูจิโอคิงนั่นเองคุณมอส
โอ้โหเป็นสัตว์ประหลาดดีไซน์เท่ที่สุดแล้ว
ครับผม
ดีไซน์เท่ไม่พอมีปืนอยู่ข้างหลังด้วยเขาเรียกว่าเป็นปืนใหญ่บาซูก้า
โอ้โหเนี่ยผมชอบตรงที่มันมีปืนข้างหลังเนี่ยเพราะว่ามันดูแปลกประหลาดดีคือหน้าตามันโหดนะ
เออ เออ
มันก็เป็นสัตว์ประหลาดอสูรกายแบบน่าจะเอาไว้ปัดข่วนนะแต่มึงเสือกมีปืนข้างหลังอะ
ลักษณะท่าทางเขาเนี่ยดูกำยำแล้วก็ดูโหดร้าย
ครับผมแหมคุณมอสเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมาก
ชื่นชอบมากแล้วก็มีเขี้ยวนะ
อ่ะ
สังเกตนะมันมีเขี้ยวอ่ะตรงกรามอ่ะสามารถบดยาม้าได้ถึงพันเม็ดต่อวินาทีเลย
โอ้โหมันก็เลยดีดแล้วก็มาทำลายล้างเมือง
โอ้โห
โหขนาดนั้นเลยสังเกตที่ตาแดงเพราะว่าแดกม้าเข้าไป
แล้วมันร้องมันอย่างนี้นะ
อ่ะ อันนั้นคืออาการคุณมอสตอนประมาณตีหนึ่งตีสอง สัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยก็อยู่ในอุลตร้าแมนรูปของเรานั่นเองคุณมอสใครชื่นชอบเนี่ยก็ลองไปดูดิว่ามันจะร้ายกาจขนาดไหนอยู่ในตอนที่สิบหกก็ไปหาดูกันได้อันดับที่ห้าของเรานะฮะ
ครับผม
ก็คือสัตว์ประหลาดซูเปอร์แกนคิงสเปซของเรานั่นเอง
บอกเลยว่าแกนคิงเนี่ยมันเป็นสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งและโหดร้ายสุดๆ
อ่า หลายคนเป็นแฟนอุลตร้าแมนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีแต่อันนี้มันเป็นร่างวิวัฒนาการเอาแกนคิงมาดีไซน์ใหม่
แกนคิงรุ่นก่อนเนี่ยเหล่าพี่น้องอุลตร้าแมนเนี่ยโดนไปทีหมอบกระแตตุยมาหลายคนแล้ว
ครับผม ครับผม
แล้วนี่เป็นร่างที่อัปเกรดมาจากแกนคิงอีกทีหนึ่งมันก็เลยต้องรุมกันหน่อยแล้ว
แข็งแกร่งขึ้นไม่พอแล้วก็สวยงามขึ้นด้วย
ทองเลยนะ
ใช่
เหลืองอร่ามเลยนะ
แต่ถ้าเกิดเราหาโมเดลมาเนี่ยผมว่าโมเดลมันน่าจะสวยจริงๆไงเพราะว่ามันออกสีทองอ่ะ
อ่า
มันจะเปล่งประกายคุณมอส
แล้วก็มีเขานะเอาเขาควายเนี่ยมาแทงตาก็จิ้มตาตัวเองเนี่ย
ครับผม อันนี้คือมึงเป็นบ้าแล้วจะไปอยู่ศรีธัญญาอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นอาการตอนที่คุณแจ๊ในเสี้ยนยาจัด
ก็ตัวเองเป็นไงก็ใส่ร้ายคนอื่นเป็นอย่างนั้นแหละ
<laughs>
มา มาถึงอันดับที่สี่แล้วคุณมอส
ครับผม
สัตว์ประหลาดที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยก็คือโกโมร่าของเรานั่นเอง
สัตว์ประหลาดโกมาร่าเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่ยอดฮิตมากๆในซีรีส์อุลตร้าแมนคือมาแต่อุลตร้าแมนเลยแล้วก็รีซ้ำเรื่อยๆรีรีรีเข้าไปรีจนแบบว่ามีร่างต่างๆมากมาย
โอ้โห ครับผม
ในเกมเนี่ยก็ออกมาทุกภาค
ใช่เพราะว่าเหมือนเขาจะชูลงโกโมร่าเยอะเพราะน่าจะได้รับความนิยมสุด
มันดีไซน์มันดูมันเท่อะ
มันดูสมส่วนและเท่แปลกๆไงและคุณมอสเนี่ยยังสามารถพูดภาษาโกโมร่าได้อีกด้วยใช่ไหมคุณมอส
พูดได้
ไหนไหนลองพูดให้ผู้ชมฟังเลย
เราเซคนไทยยายา
อันนี้คือภาษาโกโมร่าใช่ไหมฮะ
ภาษาโกมาร่า
อันนี้แปลให้ฟังหน่อยว่า
แปลว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยกำลังจะโจมตีเมืองแล้ว
อันนี้คือคุณผู้ชมเนี่ยฟังไม่ทันขอพูดแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งได้ไหมฮะ
ยายาเหมือนกันนะฮะเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเมื่อกี้เลย
คือคนดูเขากินข้าวไม่ได้แดกหญ้าคุณมอส มึงมั่วไปเรื่อยแล้ว ไอ้บ้า
เออ
พูดภาษาหาเหวอะไร
และมีร่างไซเบอร์ด้วย
โดยเฉพาะในอุลตร้าแมนเอ็กซ์เนี่ยคือบอกเลยโกโมล่าเนี่ยคือเป็นนางเอกอะ
เป็นเมียเลย
เป็นเมียดีกว่า
คือคือพอได้กรมราชกลับบ้านเนี่ยปิดห้องนี้เอาตูดกันเลย
ต่ำซ้ำมากฮะสำหรับไดจิอันดับที่สามของเรานะฮะก็คือสัตว์ประหลาดกิลบัสเซอร์ของเรานั่นเองคุณมอส
อืม เป็นสัตว์ประหลาดนกกระพือปีกนะปีกมันนี่ยิ่งใหญ่มาก
โอ้โห คือสะบัดสวรรค์สวัยเลย
ๆและมีสีแดงพอมีสีน้ำเงินด้วยถ
ครับผมื
อว่าเป็นสีที่ฉูดฉาดตาได้เกิน
คือเขาดีไซน์มาได้อย่างลงตัวนะคุณมอสอันนี้ก็
อ่า
หลายๆคนที่ดูอุลตร้าแมนมาก็น่าจะรู้แหละว่าเป็นในซีรีส์อุลตร้าแมนสมัยใหม่
ใช่ครับผมเพราะว่าสีสันนี่เขาฉูดฉาดมากแล้วก็โชว์ขนเนี่ยขนเขาสวยมาก
ใช่คุณมอสเรียวสวยงามเลยนะ
คือเรียวอย่างนี้เลยนะ
ฮะ
เอาง่ายคือพอๆขนหมอยผมเลย
คุณหมอคุณมอสมันหยิกฮะ อันนี้มันเรียวสวยฮะ
โอเค
นะฮะอันนี้ใครสนใจก็ไปดูได้นะฮะในซีรีส์อุลตร้าแมนรูปสัตว์ประหลาดก็คิดหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าสัตว์ประหลาดโผล่มาทีเนี่ยเจออุลตร้าแมนสองตัวลุม
ไม่ได้ลุมทำไมลุมกระทืบ
ก็ถือว่าสวยงามอีกตัวหนึ่งนะฮะสำหรับสัตว์ประหลาดสมัยนี้
ครับผม
อ่ะมาถึงอันดับที่สองกันแล้วคุณมอส
ครับผม
ก็คือคามิโซริเดเมกานั่นเองคุณมอส
บอกได้ว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาดที่ดีไซน์สวยงามมากๆ
เขาอัปเดตมาจากร่างเดเมกานั่นเองคุณมอส
แล้วก็มีเหมือนกับใบมีดนะใบมีดอันแหลมคมคือโดนเข้าไปทีนึงเนี่ยไส้ไหลว่ะ
ครับผม โอ้โห
โดนหัวเนี่ยสมองไหล
นะฮะแล้วโดนหำเนี่ย
หำไหลไป
โอ้โห
พอใจมึงยังจะไหลอะไรนักหนาคุณแจ๊ด
ก็มึงพูดอยู่คนเดียวอยู่ไหลไปไหลมึงอะไหลไปเรื่อย ไหลนี่ยิ่งกว่าน้ำตกเอราวัณอีกโอ้โหไหลขนาดนั้นเลยโดยสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยก็โผล่มาในซีรีส์อุลตร้าแมนรูปอีกเช่นเคยรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันรู้บ่อยเหลือเกิน
พอรูปเนี่ยมันอัปเกรดสัตว์ประหลาดได้สวยงามมากๆไงแล้วยิ่งในซีตัวใหม่ๆเนี่ยร่างอัปเกรดเนี่ยมันจะดูงดงามมากยิ่งขึ้น
ครับผม โดยพวกภายนอกของสัตว์ประหลาดเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นเกาะแข็งจริงๆอ่ะ
เออ
เหมือนไม่ใช่แบบเนื้อนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูโฉบเฉี่ยวมากกว่า
แล้วก็มีดเนี่ยเป็นมีดจริงๆนะคือโดนทีนึงก็เลือดสาดกันไป
โอ้โห คือเลือดนี่ออกจริงๆมาอันดับที่หนึ่งกันแล้วคุณมอส
ครับผม
ก็คือสัตว์ประหลาดลูโกไซในอุลตร้าแมนรูปของเราเองคุณมอส
เป็นสัตว์ประหลาดลาดบอสที่งดงามมากที่สุดแล้ว
คือเขาต้องมาสู้กับอุลตร้าแมนรูปเลย
โอ้โหถือว่าเท่มากๆว่าไงคุณแจ๊ด
ครับผม ผมว่าเอออันเนี้ยดูเท่และสวยงามจริง
อ่า
มันเป็นเหมือนแบบสัตว์ประหลาดที่เหมือนเป็นจอมราชันจักรพรรดิอะแล้วมันมีหางแล้วก็มีปีกด้วย
แล้วสีฟ้าตัดกับสีแดงเนี่ยโอ้โหแม่งเสี่ยวว่ะ
เออเสี่ยวน้ำคุณมอสละ
<laughs>
แต่งตัวเนี่ยก็เสื้อลายกวางกางเกงยีนนะฮะแล้วก็เท้าแตะใบหนึ่งแต่สำหรับตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยก็ต้องเป็นที่ยอมรับจริงๆว่าน่าจะเป็นรัดบอยอีกตัวหนึ่งที่สวยงาม
เราก็น่าจะจับจองได้ได้ข่าวคุณแจ๊ดเนี่ยถ้าเกิดซ้อมเนี่ยมันออกมาเนี่ยคุณแจ๊ดเนี่ยจะเก็บมันไว้
ครับผม
แล้วก็
เอาไปขาย
แค่นี้
แล้วก็เซ็นลายเซ็นด้วยเพื่อเพิ่มมูลค่าขุยไป
ขอจบกันไปเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะผมสำหรับสิบอันดับความโง่เง่าของคุณแจ๊ด
ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วย
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เหมือนเช่นเคยเลย
เหมือนเช่นเคยเลย
แต่ถ้าเกิดไม่ชอบเราก็กด dislike กันไปเหมือนเดิมนะฮะความสุขของทุกคนติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
อ่า Facebook Fanpage โฟร์ ฟัน Studio ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบแล้วทำไมมึงอ่านมึงถึงไม่ตอบเขาอะ
เพราะว่าตอนนี้ผมกำลัง บิดประมูลสินค้าอยู่วันนี้ก็มีฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม
希望胸に抱いて闇を。